ถามว่าลิขสิทธิ์ของแม่พุ่มพวงเนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยอยู่ยังไงครับมันมี
มีอะไร ลิขสิทธิ์ของแม่ผึ้ง
ครับผม
นะครับก็ หลายคนก็สงสัยเนาะแล้วหลายคนก็
อืม
มีคำถาม
ครับ
ใช่คนทำมาเยอะคิดอ่ะ
แล้วก็ถามเองตอบเองก็เยอะ
อืม
คิดเอาเองก็เยอะ
คิดเอาเองส่วนใหญ่จะคิดเอาเอง
แล้วพอน้องต้นข้าวนำเพลงแม่ผึ้งมาร้อง
ใช่ครับ
ก็มีดราม่าเยอะใช่ไหมพี่ยุทธ
มา ใช่เห็นอ่านเจอเยอะมากครับแต่มาก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับผมมานาสตอรี่นะครับใน EP อีกหนึ่ง EP
อีกหนึ่งที่สัมภาษณ์
เปลี่ยนบุคลิกใช่ไหม
เป็นบุคลิก
นะ
วันนี้มาเจอในภาคของการเป็น
วัน
บรรณาธิการบริหารนะครับนิตยสาร Power Star
Power Star
ครับ
ยังไงครับนี่
ก็จริงๆแล้วคือ ถ้าคนที่เคยดูมานาสตอรี่
ครับ
นะครับก็จะเห็นผมในมุมของการเป็น คนที่อาจจะมีความรู้เรื่อง ไสยเวทบ้างความรู้เรื่องของ เวทวงต่างๆบ้างนะครับในความเป็นจริงคือผมเป็นผู้สื่อข่าว
ครับ
มานานนะครับผมเป็นผู้สื่อข่าวบันเทิงมาตั้งแต่ปี 2535 นะครับในหนังสือพิมพ์
อืม
สยามกีฬารายวัน
ครับ
นะครับผมดูแลหน้าบันเทิง นะครับแล้วก็มาร่วมก่อตั้ง หนังสือพิมพ์สยามดารา
สยามดาราเคยได้ยินชื่อ
ครับเป็นหนังสือพิมพ์รายวันแล้วก็ หนังสือพิมพ์สยามบันเทิงรายสัปดาห์ นะครับและหลังจากนั้นก็ดูแล หนังสือในเครือ
ครับ
ของบริษัทสยามสปอร์ต ซินดิเคตจำกัดมหาชน แล้วก็
อืม
ในเครือของสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชน ก็ดูแลนิตยสารสำนักพิมพ์ แล้วก็ ทำข่าวมาเยอะนะครับ
ครับผม
ตอนทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าของPower Star นะครับเป็นเพจข่าวบันเทิง
Power Star เพจข่าวบันเทิง
แล้วก็ยังเขียนคอลัมน์ต่างๆให้กับหนังสือ
อืม
หลายๆเล่มในหลายๆนามปากกา
อ๋อ
ครับ เพราะงั้นถ้าถามว่า ในเรื่องของวงการบันเทิงวงการเพลงก็พอจะรู้เรื่องบ้าง
อืมไม่บ้างก็เยอะเลย
ครับ
ครับ
วันนี้มาสะดุดนะฮะสะดุดนิดนึงสะดุดใจตรงนี้นึงว่า
ครับ
เห็นมุมเนี่ยฮะ
อ๋อ
นี่ฮะ
ในบ้าน
พุ่มพวงแผ่นเสียงเยอะเลยแล้วก็มีแผ่นเสียงของแม่พุ่มพวง
ครับก็สะสมเป็นคนสะสมแผ่นเสียงนะครับเก็บ
เนี่ยฮะ อ๋อ
อนุรักษ์รักษาเพลงลูกทุ่งเนาะ
อืม
แต่ไม่ได้แบบอนุรักษ์เป็นพิพิธภัณฑ์อะไร นะครับก็เก็บ
อ๋อ
สะสมเพื่อฟังนะครับ
อืม
แผ่นเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์
อ๋อ ไม่ต่ำกว่าน่าจะ30 ปีแล้วเนี่ย
ก็
หายากนะ
แต่ละ
เยอะครับอายุตั้งแต่เนี่ยครับแผ่น
มันหายาก
ฮะ
ยุคแรก
ครับผม
ตะวันลับฟ้า
ตะวันรับฟ้า
นะครับ
ช่วงนี้แม่พุ่มพวงอายุประมาณเท่าไหร่
นี่แต่ผมว่าน่าจะ18ได้มั้งครับ
18
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะ
อืม
ด้านหน้ายังเด็กอยู่เลย
นะครับนี่ยังเด็กๆอยู่นะครับและนี่ก็
อ๋อ
เป็นสาวแล้วนะนี่
อันนี้เป็นข่าวแล้ว
<laughs> เต็มวัยเป็นนักธุรกิจแล้วตอนนี้ก็อยู่กับอโซนานะชุดนี้
อาโซนา
ชุดอือหือหล่อจัง
เออคือหล่อจัง
นะครับ ก็ถือว่าเป็นอัลบั้ม ที่เป็น master ในชีวิตของพุ่มพวง
ครับผม
ก็ไฟใช้ฟังจริงใช่ไหมครับอันนี้คือฟังจริงๆมีเครื่องเล่นจริง
ฟังจริงครับมีเครื่องเล่นในบ้านก็มีเครื่องเล่นหลายมุมจะเป็นเครื่องเล่นชุดใหญ่เมื่อกี้ก็เปิดให้พี่ ประยุทธ์ฟังนะ
ครับผม
แต่ไม่รู้ว่ารายการก็จะถ่ายให้เห็นไหมก็จะมีเครื่องใหญ่ก็จะเป็นแอม
ๆแล้วเดี๋ยว
อืม
หลอด
อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นมินิ มินิก็จะเป็น
แบบนี้
ครับผม
ที่เห็นสีแดงๆเนี่ย
สิ่งที่เป็นหน้าปัดรถมัสแตงเนี่ยนะครับก็เป็น turntable เหมือนกัน
ได้ อืม
เดี๋ยวบางท่านจะเข้าใจว่าเป็นแค่สะสมแผ่นข้าง
นะ เอาเท่ใช่ไหม
โอเคโอเค
ได้ครับ
ไม่ได้ใช้ฟังจริง
ฟังจริงครับฟังจริง
นี่คุณเอกก็
เดี๋ยว
ฟังจริงๆนะครับมีเครื่องหลอด
ครับ
ตัวเริ่มเลยก็ถ่ายให้ดูเลย เสียงโอ้โหเสียง
<laughs> ครับ
นะอยากให้ต้นข้าวมาฟังของจริงแบบนี้
ฮะ
<laughs> คือเมื่อก่อนผม เป็นคอลัมนิสต์เขียนเพลงด้วยเขียนวิจารณ์เพลงใน
อ๋อ
วิจารณ์
นามปากกา12 บาร์บลูส์
อ๋อ
อืม
ก็วิจารณ์เพลงไทยเพลงสากลนะครับแล้วก็
ครับ
เป็นกรรมการประกวดร้องเพลง
โอ้
เวทีไทย
โอ้
เวทีไทยโอ้โอเค
โห ดัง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 
ผมเป็นกรรมการ
ดัง
โอ้
เวทีไทย
เวทีไทยใช่
ครับ เดอะมอลล์นะที่เดอะมอลล์บางแค
อืมที่
โอ้โหดีไทยโอ้โหโอ้โหดังมากเมื่อก่อนนี้นะ
แต่ทอดสดนะช่อง 9 ยุคของพี่ยุวดีบุญครองประมาณ 140 กว่าๆนะครับ
ช่องเก้า อืม
โอ้ยุคนั้นดังโอ้โหดังมาก
ถือว่าประสบการณ์
ดีไทย
ในแวดวงบันเทิงเนี่ย
ครับ
ถือว่า ช่ำชองมากแล้วก็
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
<laughs>
พิเศษ
เราเริ่มอวยกันเองแล้ว
เริ่มไปกันเอง
ครับ
ครับพี่คืออย่างนี้อยากถามว่าลิขสิทธิ์ของแม่พุ่มพวงเนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยอยู่ยังไงครับมันมี
มีอะไร ลิขสิทธิ์ของแม่ผึ้ง
ครับผม
นะครับก็ หลายคนก็สงสัยเนาะแล้วหลายคนก็
อืม
มีคำถาม
ครับ
ใช่มีคำถามมาเยอะทีเดียว
แล้วก็ถามเองตอบเองก็เยอะ
อืม
คิดเอาเองก็เยอะ
คิดเอาเองส่วนใหญ่จะคิดเอาเอง
แล้วพอน้องต้นข้าวนำเพลงแม่ผึ้งมาร้อง
ใช่ครับ
ก็มีดราม่าเยอะใช่ไหมพี่ยุทธ
มาเยอะ ใช่เห็นอ่านเจอเยอะมากครับแต่มาเรื่องนี้เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ย
แล้วก็ไปพาดพิง ค่ายเพลง
ค่ายเพลง
อ๋
เขาด้วย
ใช่
อ
บางทีก็ไปว่าเขาเสียหายก็มี
ซึ่ง เขาก็ยังใจดีอยู่ นะ
อืม
ไม่ ร่อนครุฑไปหา <laughs> คืออย่างนี้ครับผมอยากอธิบายว่า บทเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับเราต้องทำความเข้าใจเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงก่อน
อืม
อ่า
นะครับใน
อืม
กฎหมายลิขสิทธิ์
ครับ
ที่คุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
ครับ
เอาเป็นว่าอดีตเนี่ยเราไม่ต้องไปเท้าความเยอะนะฮะเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อ
ครับ ครับผม
ครับ
เอาเป็นว่าสรุปแบบปัจจุบันเนี่ย
สรุปให้เข้าใจง่ายๆก่อน
กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาได้แบ่งการ
อืม
ดูแลผลประโยชน์
ครับ
ของเพลง
ครับ
ออกเป็น3ส่วน
อืม
นะครับส่วนหนึ่งก็คือลิขสิทธิ์ของผู้ประพันธ์คำร้องทำนอง
ครับ
ครับ
นะครับ
ผู้ประพันธ์
ลิขสิทธิ์ของบริษัทที่เป็นผู้ผลิต master
ครับ
หรือลงทุนในการที่จะบันทึกเสียง
ครับ
แล้วก็3คือลิขสิทธิ์ของเจ้าของเสียง
ก็คือนักร้อง
นักร้องแล้วก็
ครับ
ทายาทผู้ดูแล
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย เราต้องบอกว่า แม่ผึ้งพุ่มพวงเนี่ยราชินีลูกทุ่งนางพญาลูกทุ่งเนี่ย
ครับ
เขาทำงานวงการเพลงมาหลายยุค
อืม
นะครับ มาตั้งแต่อายุ14 15ก็เริ่มบันทึกเสียงเพลง
ใช่
แก้วรอพี่ใช่ไหม
เจ้าหรอพี่
โดยครูไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ครับ
นั่นก็ถือว่าเป็นผลงานแรก นะครับหลังจากนั้นก็มีการบันทึกเสียง เป็นซิงเกิลเขาเรียกว่าเป็นแผ่น7นิ้ว
อืม
นะครับ ไม่แก้วรอพี่นี่เมื่อก่อนก็เป็นซิงเกิล
อืม
นะครับและหลังจากที่ ออกจาก ครูไวยพจน์
ครับ
นะครับ ก็ มา ตั้งคณะของตัวเอง
อื
นะครับ
ม
กับผู้ชีวิตคนแรกก็ร่วมกัน
อืม
สร้างเนื้อสร้างตัวทำเนี่ยนะครับตอนนั้นก็มีการทำแผ่นเสียงออกมาแผ่นนี้เลยครับเป็นแผ่นแรก
อื
ตอนนั้นคือได้ฉายาเป็น
ม
เป็นพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วซึ่งคนที่ตั้ง
พุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวงดวงชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์ให้ก็คือครูมนเมืองเหนือ
อ๋อ
นะครับเป็นผู้ที่ตั้งชื่อให้
ครับเหนือ
นะครับ มนเมืองเหนือ เมื่อก่อนในที่ชื่อ น้ำผึ้งเมืองสุพรรณ
น้ำผึ้งเมืองสุพรรณ
น้ำผึ้งเมืองสุพรรณนะครับ
นะครับ พอมาเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วก็มีการบันทึกเสียงแผ่นเสียงเนี่ย
ครับ
กับ เอื้ออารีเนาะแต่ชื่อเอื้ออารี
เอื้ออดีตกับครูเอื้อเอื้อ
ไม่ใช่เอื้อสุนทรธนานะคนละเอื้อกัน
ในนักร้อง
นี่แล้วก็นักร้องบ้านนอกนี่ก็รวมเพลงของหลายๆท่าน
ครับ
ของครูเพลงหลายๆคน
ครูเพลงหลายคน
ก็แล้วหลังนั้นก็ทำมาเรื่อยแหละนะครับ
อืม
ทีนี้ เมื่อก่อนเนี่ยนักร้องลูกทุ่งเนี่ยส่วนใหญ่ลิขสิทธิ์จะเป็นของค่ายเพลง แต่ว่าถือว่าในห้างก็เป็นคน
อืม
ในห้างเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าในห้าง
ลงทุน ก็เรียกว่าในห้างเป็นคนลงทุนนะครับตัวศิลปินก็เหมือนรับจ้างร้องเพลงอ่ะ
ครับ
นะครับรับจ้างร้องเพลง
อืม
ลิขสิทธิ์ก็จะเหมือนกับ ถ้าพูดกันภาษาง่ายๆเหมือนขายขาดอ่ะคือร้องก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางผู้ผลิตไป
ก็คือว่าเป็นแค่รับจ้างร้อง
รับจ้างร้อง
ครับ
นะครับแต่พอเมื่อกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญามีการคุ้มครอง
ครับผม
ตัวศิลปินด้วยนะครับก็มีการทำความเข้าใจตกลงกันนะครับ
อืม
ซึ่งของลิขสิทธิ์พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยก็ทางคุณไกรสรแสงอนันต์ซึ่งเป็น สามีนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการมรดก นะครับก็ได้รับคำสั่งศาลให้เป็นผู้ดูแล
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยกให้ลูกชาย
ลูกชาย
ทั้งหมดนะครับเป็นผู้ดูแลก็คือว่า
อืม
ลิขสิทธิ์เสียงร้อง ของพุ่มพวงดวงจันทร์
ลิขสิทธิ์เสียงร้อง
ครับ
ในทุกบทเพลง นะครับภาพถ่ายเสียงร้องนะครับที่เราเปิดฟังกันทุกวันนี้
อืม
ลิขสิทธิ์ภาพถ่ายเสียงร้องตัวอักษรตัวชื่อ
ครับ
เป็นลิขสิทธิ์ของครอบครัว พุ่มพวงดวงจันทร์
อืม
อืมครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่คือก้อนที่หนึ่งนะทำความเข้าใจนะครับเพราะงั้นเนี่ยใครจะเอาเสียงไปใช้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผลิตจำหน่ายหรืออะไรก็ตามจะต้องแจ้งทางครอบครัวให้รับทราบ
คือเป็นเสียงของพุ่มพวง
เป็นเสียงร้องพุ่มพวงนะครับเนื้อเสียงพุ่มพวงนะขีดเส้น
อื ม
ใครจะเอาไปทำธุรกิจต่อต้องติดต่อ
ใต้ไว้นะครับ ต้องแจ้งนะครับต้องแจ้งครอบครัวนะครับ
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นด้วยมารยาทด้วยกติกา
อืมครับ
ก็ต้องทำตามนั้นนะครับด้วยความเคารพต่อผู้ผลิต
อืม อืม
ผู้สร้างสรรค์ผลงานในฐานะศิลปินนะครับ
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกัน เพลงเพลงนั้น เนื้อร้องทำนอง ก็เป็นลิขสิทธิ์ของผู้ประพันธ์
ผู้ประพันธ์ใช่
นะครับเป็นลิขสิทธิ์ของผู้ประพันธ์
อืม
master เป็นลิขสิทธิ์ของผู้ผลิต
ผู้ผลิต
นะครับว่าหนึ่งบทเพลงเนี่ยจะมีผู้ได้รับผลประโยชน์3ส่วน
ครับ
ส่วน
ครับ
ถ้าเปิดเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์หรือนำเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์ไปใช้ นะครับ
อืม
จะต้องแจ้ง3ฝ่าย
ครับผม
นะครับ แต่ ถ้าคำร้องทำนอง ที่ประพันธ์โดยครูลพบุรีรัตน์ นะครับคือครูวิเชียรคำเจริญ ซึ่งมีเพลงฮิตอยู่ประมาณสัก120เพลง
120เพลงโอ้เยอะนะฮะ
อืม
นะครับ
120เพลง
ครูประพันธ์ไว้เป็นพันนะครับ
แต่เอาที่ฮิตที่ฮิต
ที่ฮิตเนี่ย
อ๋อที่ฮิตนะฮะอ๋อ
อ่า
อย่างเนี้ย
ฮะ
อือหือหล่อจังกระแสะ
เนี่ย
เนี่ยอะไรพวกอย่างนี้นะที่เป็นเพลงซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่กับอาโซนาในสมัยนั้น
ครับ
อ่า
นะครับอาโซนาเป็นผู้ผลิต
อืม
master
เป็นบริษัทอาเซน่า
ครับ
บริษัท อาโซนาจำกัดนะครับนี่ก็เป็นยุคของพุ่มพวงในยุคท้ายนะ
ใช่
อืม
อาโซนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน
ครับ
คำร้องทำนองตอนนี้อยู่ในความดูแลของแกรมมี่
ปัจจุบัน
ปัจจุบันนะครับเพราะงั้นใครจะเอาไปใช้ต้องไปขออนุญาตทางแกรมมี่ซึ่งเป็นผู้ดูแล
อืม
ผลประโยชน์
ครับ
ของครูลพบุรีรัตน์
คำร้องและทำนอง
คำร้องและทำนองและก็รวมไปถึงเรียบเรียงเสียงประสานด้วยนะ
เรียบเรียงเสียงประสานดนตรี
ดนตรีเมโลดี้ต่างๆเนี่ยเขาดูแลอยู่นะครับ ไม่เกี่ยวกับ ครอบครัวพุ่มพวงดวงจันทร์
เพราะว่าอันนั้นคือใครจะเอาไปใช้คือเรื่องเสียงของพุ่มพวง
ถูกต้อง
เราต้องแยกส่วนก่อน
ตรงนี้ต้องเข้าความเข้าใจ
ต้องแยกส่วนก่อนนะ
อ๋อ
บางคนนะไม่เข้าใจตรงนี้แล้วก็จะบอกว่า
ครับ
ทับซ้อนกันนะครับทำความเข้าใจช้าๆนะฮะเรื่องนี้ผมเคยเขียนแล้วก็ทางคุณไกรสอนพี่ไกรสอน
อืม
ก็ยอมรับว่าใช่
อืม
ในมุมที่เนื้อร้อง ทำนองนะครับของครูวิเชียรคำเจริญหรือครูรบบุรีรัตน์ผู้ดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับทายาทก็คือบริษัทแกรมมี่
ครับ
อ่า
แกรมมี่เป็นผู้ดูแล
อืม
ดูเลย
นะครับซึ่งเขามีบริษัทที่ดูแลชื่อลิขสิทธิ์ต่างหากนะ
ครับ
แกรมมี่เนี่ยเป็นกรุ๊ปแต่ก็จะมีชื่อบริษัทย่อยที่ดูแลเรื่องสิทธิพวกนี้โดยตรง ใครจะเอาไปร้องพี่ยุทธจะร้องวันเกิด จะทำซิงเกิล
อืม
ติดต่อเขา นะครับก็จะมีตั้งแต่
อืม
ครับ
ให้นำไปร้องแบบเพื่ออะไร นะครับ
อืม
นำไปร้องเพื่อความบันเทิงสันทนาการหรือไปทำเพื่อพาณิชย์
ครับ
หรือไป ทำการแสดง
อื
ก็จะมีเรทราคา
ม
ที่เป็นมาตรฐาน
เออ
เพลงละเท่าไหร่
ครับ
ต่อปีเท่าไหร่
อืม
ต่อครั้งเท่าไหร่ เอาไปใช้อย่างไร เขาจะมีเอกสารสัญญาชัดเจน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่า ไม่ยุติธรรม ก็ไม่ถูกเขามีระบบเขาอยู่
ใช่
อืม
นะครับ ส่วน master เช่นที่เป็นเสียงร้องพุ่มพวง
ครับ
นะครับ ก็จะถ้าเอา master ไปรีใหม่คือไปทำใหม่
เนี่ยครับ
นะครับก็ต้องคุยกัน3ฝ่ายนั่นแหละ
อืม
อืม
หรือจะทำคอนเสิร์ต รำลึกถึงอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องแจ้งถ้าเกี่ยวข้องกับชื่อของแม่ผึ้ง ก็ต้องแจ้งครอบครัว นะครับ
อ๋อ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องเลยไม่ได้ไปพูดถึงแต่เพลงครูลบอย่างเดียวนั้นก็ต้องไปคุยกับแกรมมี่
อย่างตัวอย่างอย่างของน้องต้นข้าวเนี่ย
ครับ
เราต้องไปขอลิขสิทธิ์ยังไง ยังไงบ้าง
เท่าที่ทราบ เอาเท่าที่ผมทราบก็คือติดต่อกับบริษัทที่เขาดูแลเรื่องลิขสิทธิ์
อืม
อ๋อ
ซึ่งทางครูนิวก็ติดต่อถูกต้องคุณย่าติดต่อถูกต้องเรียบร้อยเขามีหนังสือเรียบร้อยเพียงแต่เขาไม่ได้มาเปิดให้ดู
อืม อืม
นะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเหมารายปี
อืม
อืม
นะครับก็คือ1ปีก็ร้องซ้ำกี่ครั้งก็ได้ ในรายปีแล้วก็เท่าที่ทราบก็คือว่า บริษัทดูแลลิขสิทธิ์เนี่ยเขาก็จะให้พื้นที่อย่างเช่นสามารถนำไปออก ทางออนไลน์ได้สามารถเผยแพร่ทาง
อืม
YouTube ได้ในตตในนู่นนี่นั่นเขาจะมีเงื่อนไขอยู่
ครับ
นะครับไปทำซ้ำอะไรได้แค่ไหน
แค่ไหนเอาจะมีในสัญญานั้น
เขาจะมีหมดนะครับถ้าคุณจะไป
จะรู้
อืม
ทำเป็น master เพื่อผลิตนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
คนละเรื่องกับการเอามาร้องบนเวทีนะ
อืม
อืม
ในขณะเดียวกันเพลงพุ่มพวงที่อยู่กับบริษัทอื่น
ก็มี
ก็มีไม่ว่าจะเป็นท็อปไลน์ไดมอนด์
เพราะว่าคนแต่งให้พุ่มพวงมีหลายคน
<laughs> มีหลายคนนะครับหรือว่าครูรบเองก็ยังมีอยู่ที่บริษัทอื่นๆก็มี
นะ ก็มีอ๋อ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูในรายละเอียด แต่ผมว่าคนที่ทำงาน เบื้องหลังเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ ไม่ต้องไปกังวลแทนว่าเขา ไอ้นี่ละเมิดหรือไม่ละเมิดบางทีน้องก็มาแซวเล่นบนเวทีว่าร้องให้เดี๋ยวปวดหัวเครียดเพราะว่าบางทีถ้าร้องขอแล้วร้องเลยเนี่ย บางทีจะเป็นปัญหาลักษณะนั้น
อ
อืม
นะครับ
ืม
แล้วก็ไอ้คำพูดที่บอกว่าร้องไม่เกิน7คำเนี่ยไม่เป็นความจริง
ครับ
นะครับคือร้องแล้วก็ผิดเลยแหละ
เป็น พูดง่ายว่าเป็นไอ้นั่นเป็นมุกอะไรเป็นมุกดีกว่า
เป็นมุกแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ผิดมันก็คือผิด
เดี๋ยว
เขาดูที่เจตนา สำคัญเนี่ยก็อยู่ที่เจตนา
ไอ้เพลงของพุ่มพวงเป็นของลิขสิทธิ์ของ RS มีไหม คิดว่ามีไหมครับ
มีบ้างแต่ไม่ใช่ว่าเป็นของ
มีบ้าง
RS นะ หมายถึงว่าเขาดูแลเนี่ย
อ๋อ
ว่าครูมนเมืองเหนือก็ทำงานกับ RS
อ๋อ
แล้วก็พุ่มพวงดวงจันทร์เคยร้องกับ RS อยู่ชุดหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าผมมีอยู่หรือเปล่า แต่มีร้องเป็นอัลบั้ม super hit
เออคนได้ยินอยู่ครับซุปเปอร์ฮิตนะ
ซุปเปอร์ฮิต อ่า
ก็น่าจะเป็นช่วงท้ายของชีวิต
เออช่วงในไทยนะซุปเปอร์ฮิต
ร้องได้รู้สึกจะทำได้อัลบั้มเดียวนะครับแล้วก็
อืม
จากไปก่อน
ครับ
อยู่ในซูเปอร์ฮิตรู้สึกตอนนั้นที่จะมี
เคยได้ยินเดี๋ยวซุปเปอร์ฮิต
เป็นคอลเลกชันเลยนะครับมาทำดนตรีใหม่
อ่า
ก็ กับ RS รู้สึกจะร่วมกันอยู่ครับ
ครับผม
แต่ก็คงจะหายกังวลนะครับในเรื่อง <laughs> ลิขสิทธิ์ของน้องนะครับ
ครับเมื่อลิขสิทธิ์ที่น้องต้นข้าวนำเพลงแม่ผึ้งมาร้องเนี่ยลิขสิทธิ์ส่วนใหญ่อยู่ที่แกรมมี่
อยู่ที่แกรมมี่
ครับ
เขาผู้ใหญ่คงทำถูกต้องแล้วครับ
แล้วแน่นอนครับไม่งั้นร้องไม่ได้ครับ
ลงไม่ได้
อืม
ใช้ความสนิทไม่ได้ครับมันเป็นไปตามหลักการ
ใช่
ก็มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะเมื่อน่าจะเป็นอาทิตย์เดือนที่แล้วนะมั้งเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆมีพูดถึงทางโซเชียลเยอะมาก
โอ้โหมาแรงเลยเดือนที่แล้วเนี่ยครับ
ว่าเออ
คนไม่เข้าใจ
น้องเออโดนฟ้องบ้างอะไรเงี้ย
แล้วก็ทางทีมก็ไม่ได้มีหน้าที่ต้องอธิบาย
แต่ว่า
เขาก็บอกบก.ต้นข้าวนิวพูดหน่อย
ครับผม
<laughs> ผมก็ต้องมานั่งพูด
อ๋อ
ถ้าน้องร้องไม่ได้คงไม่ร้องมาเยอะขนาดทุกวันนี้
ใช่ครับแล้วก็ ตอนนั้นมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งที่พูดกันว่านักร้องไม่สามารถร้องเพลงตัวเองได้
อืมใช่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 
มีข่าวลักษณะแบบนี้แต่ในความเป็นจริงอ่ะผมก็ว่าเป็นการพูดความจริงไม่หมด
ครับ
อืม
คือนักร้องที่ร้องเพลงตัวเองไม่ได้เนี่ยมันเกิดมาจากเพลงนั้น เป็นลิขสิทธิ์ของทางค่าย
อืม
นักร้องอาจจะค่ายเป็นคนสร้างขึ้นมา
ครับ
คือปั้นขึ้นมาเหมือนปั้นคุณนิคมเป็นนักร้องในค่ายผม
ครับ ครับ
อ่า
เจอคุณนิคมเดินอยู่หน้าตาดีเสียงดี
อ๋อครับ
ผมก็ดึงคุณนิคมมาร้องเพลงผมก็จ้างคุณประยุทธ์เป็นผู้แต่ง
ครับ ครับผม
นะครับคำร้องทำนองให้ ผมก็ลงทุนห้องบันทึกเสียงลงทุนโปรโมทลงทุนทำการตลาดลงทุนทุกอย่าง
ครับ
คุณนิคมก็ได้ค่าลิขสิทธิ์ได้ค่าร้องได้ค่าตัว
อืม
ได้นู่นนี่นั่น
อืม
ได้มีชื่อเสียงจากเพลง
ครับ
ที่ร้องไป
ที่คุณประยุทธ์แต่ง
แต่งขึ้นมาครับ
แล้วก็ผมซื้อลิขสิทธิ์ไว้
ครับ
แล้วพอคุณนิคมหมดสัญญากับบริษัทผมจะเอาเพลงนี้ไปร้องคุณนิคมก็ต้องจ่าย
ครับผม อืม
คุณนิคมไม่ยอมจ่ายแล้วก็ไปวนกับสังคมว่าร้องไม่ได้เพลงของตัวเอง ทำไม่ถูกนะ
เออเรื่องมีคนไม่เข้าใจ
อ๋อ
ในมุมตรงนี้อีกนะเยอะ
พูดไม่หมดนะทีหลังพูดไม่หมดนะ
อ่า
<laughs>
ต้องบอกว่าเขาจ้างเรารับจ้างมาแล้วในการร้องมาแล้วเออ
บอกว่ามันยังในสังคมยังเข้าใจผิดในเรื่องนี้อีกเยอะเลยแหละ
เออ
ครับ
ครับ
คุณนิคมได้คะแนนสงสาร
อืม
ว่าผมน่ะรังแก
อืมนั่นแหละ <laughs> เพราะความเข้าใจผิด
ครับผม นี่แหละฮะ
แต่หน้าที่ของ คือค่ายอ่ะ ในกลุ่มธุรกิจน่ะเขาก็ไม่มีหน้าที่จะต้องมาเดินพูดรายวัน
อืมก็มันแก้ต่างอะไรทุกวัน
เขาก็ต้องนิ่งนะครับก็
ครับ
ปล่อยให้เป็นไปตามกลไก ที่มันจะเป็น
ครับผม
ถ้าคุณนิคมจะร้องเพลงที่ตัวเองเคยร้องจนโด่งดัง
นั่นแฟนเพลง
ครับ
ก็เช่าลิขสิทธิ์ไป
เช่าลิขสิทธิ์ไปเนาะ
หรือไม่ก็กลับมาเซ็นสัญญากับผมใหม่
แล้ว
เพราะว่าถือว่าเขาก็จ่าย
ฮะ
ถือว่าเขาจ่ายค่าตอบแทนไปแล้วในช่วงแรกก็จบไปแล้ว
ก็จ่ายไปแล้วก็รับจ้างร้องเพลงไงรับจ้าง
ก็ให้ไปแล้วจะมาเรียกร้องอีกมันก็ไม่ถูก
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันเปิดกว้างนะครับทุกคนเข้าไปศึกษาได้มีข้อมูล
ครับ
นะครับก็ไป search โอ้ยใน Google ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยข้อมูลของกรมทรัพย์สินทางปัญญาสงสัยอะไรก็ถามได้เจ้าหน้าที่รัฐเขาก็พร้อมจะตอบ
ครับผมสมัยก่อนเนี่ยเวลาแสดงคอนเสิร์ตต่างๆผมจะเห็นลิขสิทธิ์เขา ลงไปจับหน้าเวทีเลย